สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานท่องใจดีครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงหนังครับรอบปฐมทัศน์ของหนังเรื่องผู้บ่าวไทบ้านอวสานอินดี้ทองคำป่านี่ครับซึ่งเป็นรอบสื่อมวลชนหนังเรื่องนี้ก็สร้างขึ้นจากผู้กำกับคนอีสานนะครับการถ่ายทำกับถ่ายทำอยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเวียงเก่าเป็นหนังซึ่งเฮ็ดให้เห็นวิถีชาวบ้านของคนอีสานค่านิยมต่างๆนะครับ ในการดำรงชีวิตวิถีชาวบ้านว่าคนไทยบ้านนอกเฮานี่เพิ่นคิดจังใดหนังเรื่องนี้มีทั้งตลกมีทั้งดราม่าครับ ตอนสุดท้ายเพิ่นบอกว่าขิวป่านจี้เกิบอันนี้ก็ต้องมาท้าพิสูจน์กันครับให้ทุกคนมาเบิ่งนะครับหนังเรื่องนี้ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องครับคนไทยคนอีสานก็มาเบิ่งหนังเรื่องนี้สนับสนุนกันหลายๆนะครับเด้อช่วงนี้ก็ตามมาเบิ่งบรรยากาศของงานกันได้เลยครับ
นายอุเทนศิริวิผู้กำกับผู้บ่าวไทบ้านอวสานอินดี้ครับกับผมเนี่ยเป็นเป็นลูกคนขอนแก่นแท้ๆเป็นคนขอนแก่นและอยากทำภาพยนตร์อีสานที่ว่าด้วยเรื่องที่เกิดที่ขอนแก่นเพื่อจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆให้คนอีสานได้ฉุกคิดถึงอะไรสักอย่างในตัวตนของคนอีสานทีนี้พอมาถึงเรื่องผู้บ่าวไทบ้านอวสานอินดี้เนี่ยผมก็กลับมาเขียนบทและกำกับแล้วก็ถ่ายทำที่จังหวัดขอนแก่นทั้งเรื่องบัดนี้อันได้เวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นที่เคารพรักให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานขอกราบเรียนเชิญครับผม
วัฒนธรรมอีสานมันขายได้ขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้กำกับด้วยฮะแล้วผมก็ยืนยันว่าวัฒนธรรมกินได้ฮะแล้วภาคอีสานเป็นภาคที่ร่ำรวยทางวัฒนธรรมนะฮะผมยืนยันอย่างนั้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้แม้จะเป็นผู้ผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้แต่ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการทำให้วัฒนธรรมของภาคอีสานบ้านเราโดยเฉพาะขอนแก่นนะฮะได้แพร่กระจายไปสู่ไม่เฉพาะคนไทยให้คนทั้งโลกได้มีโอกาสชื่นชม ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกภาคส่วนท่านผู้กำกับท่านผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ที่ได้สร้างผลงานดีๆนะมาให้ชื่นชมกันนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานจัดฉายภาพยนตร์ผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้รอบปฐมทัศน์ณบัดนี้ขอกราบขอบพระคุณครับ
นี่โอมากาเสะเลยนะครับผมโอเมเกอร์ได้มารีวิวครับวันนี้
แมนนะครับ แล้วก็มีศิลปินนักแสดงน้องใหม่แสดงเรื่องนี้เนี่ยนะครับ รวมถึงนักแสดง
ครับผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้มาดูกันนะครับว่าตอนจบนะครับจะเป็นยังไงนะครับกับทองคำและปราณีครับ อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวจะไปขึ้นเวทีนะฮะเดี๋ยวจะไปขึ้นเวทีอีกทีหนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นเวทีอีกทีหนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ ครับ มาหมู่นี้นะครับนะครับขอบคุณคุณ ยิดตรงลางสะอ่อนนะครับนะครับมาหอดมาถึงแล้วนะเอา ครับ อ่ะมาหอดแล้วนะครับมาหอดมาหอดแล้ววันนี้เป็นที่ไหนนะครับคุณพ่ออิท
อะ อะไรก่อนครับไอ้ครับ
ถามที่นี่เป็นที่ไหนมาหอดพี่น้องเห็นพี่น้องป้าเต็มในความรู้สึกที่พี่น้องมาเห็นไหมครับ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของหนังคนเฮ็ดหนังอีสานมันเฮาเนาะเพราะว่าเว้าแล้วก็ ผู้บ่าวไทบ้านอวสานอินดี้เนี่ยก็เป็นหนังอยู่ในความทรงจำของเฮาชาวอีสาน เป็นหนังยุคแรกๆ แล้วก็เป็นเอ่อว่าถึงผู้กำกับเพิ่นก็เป็นคนแรกๆที่กล้าลงมือลุยในการเฮ็ดหนังบ้านๆสิบกว่าปีที่แล้ว ยังอยู่ในหัวใจของผู้ใดหลายๆคนมื้อนี้สิ้นสุดการรอคอยครับเพราะว่ากลับมาแล้วนะครับ แล้วก็คนเฮานี่น้อยเด้สิมีหนังในหัวใจเจ้าของประทับใจหนังเมื่อกี้เรื่องหรอก แต่หนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องนึงที่อยู่ในหัวใจของยิปโปงล่างบ่พลาดนะครับมือนี้บ่พลาดแน่นอนครับเพราะว่ามันอวสานมันสิบ่มีอีกแล้วก็พลาดบ่ได้ครับไอ้ครับครับ
ผ่านมาเลยอยากให้ท่านผู้นี้เนี่ยนะครับเชิญชวนไปถึงสื่อทุกแขนงที่กำลังเบิ่งเขาดูในขณะนี้เนี่ยได้ได้ได้ฝากจากที่หนึ่งนะครับ
พี่น้องมองไปสุขุมสุขคนนะครับได้ยินเสียงนี้ได้เบิ่งภาพได้เบิ่งเสียงนี้ เฮาต้องซอยกันอุดหนุนหนังบ้านเฮาครับเป็นกำลังใจให้คนสร้างผู้อำนวยการสร้างหรือว่านักแสดงทุกผู้ทุกคนนะครับบ่เบิงผู้ใดบ่เบิงนี่บ่ได้ได้อพี่น้องนะคันผู้ใดบ่เบิงบ่ถึงเลขได้พี่น้องครับ
นั่น
มาให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องสิบห้ามิถุนายนนี้แน่นอนนะครับครับ
ครับผมขอบคุณคุณอีทโปงลางสะออนนะครับ
ขอบคุณครับครับ
แล้วก็เจ้าของร้านแตกแดกตับซอยจุ อย่าลืมนะอย่าลืมไปอุดหนุนกัน
ครับมีคุณช่วยจุนะครับ
นะครับขอบคุณนะครับ ครับผมครับที่วันนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
นี่แม่เสียบัตรแพ้ก็เจ้าเห็นบ่
เสร็จแล้วนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์บอกต่อกันไปนะครับ รวมถึงพรุ่งนี้ทีมงานนะครับจะ
ไม่มีสองผ้านะ ไม่มีซ่อมผ่าเนี่ย เพราะมีเจาะ ไม่เจาะ เนี่ยก็ต้องตา ที่เรียบร้อยนะครับ
อย่างนั้นหนุ่มมีซอชัยเวชอยู่ด้วยกันสามคน ก็บอกว่าเดี๋ยวคุยกันไม่ถึงสามนาทีนะครับผมก็เลยตัดสินใจ อ่ะเดี๋ยวผมจะเป็นนายทุนสร้างให้นะครับเพราะว่าดูแววตาของผู้กำกับดูความตั้งใจความมุ่งมั่นในการ ที่อยากจะสร้างหนังเรื่องนี้เพราะว่าในหัวสมองไม่คิดอะไรครับคิดแต่หนังเรื่องนี้เรื่องนี้นะความมุ่งมั่นของผู้กำกับบอยบูเทนก็เลยตัดสินใจแค่ไม่ถึงสามนาทีเนาะมิซอเนาะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับอุเทนด้วยนะครับ
ครับผู้กำกับบอยของเราครับ
นะครับ
คุณพิกุลพันดวงนี่คือคู่ชีวิตของทางท่านดรบุญมาพันดวง คุณพิกุลพันดวงนะครับเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวไทบ้านอวสานอินดี้วันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงขอบคุณยูทูบเบอร์ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมแสดงความ
ฝากด้วยครับปรบมือเป็นกำลังใจให้นะครับ ทั้งผู้กำกับและก็ผู้อำนวยการสร้างนะครับ หวังว่าทุกท่านจะช่วยกันนะครับประชาสัมพันธ์หนังเรื่องนี้ให้เดินทาง
ครับอาร์ตี้ครับรับบทเป็นทองคำครับ
โอ้โหสั้นมากนะครับผมให้อาร์ตี้ด้วยครับอ่าต่อไปครับ
สวัสดีค่ะณัฐธัญรัตน์ค่ะรับบทเป็นน้องเพนค่ะ
น้องเพนครับอ่า
สวัสดีค่ะ เนยหวานค่ะรับบทเป็นสาวปราณีค่ะ
สาวปราณี
แม่แดงค่ะ อันเป็นแม่ของอีปานี่นี่ล่ะค่ะ
จ้า
เนี่ยอีนางเอกไงเนี่ย ที่สวยๆวันนี้สวยได้ลูกข่อยแม่นบอก สวยงามตามท้องลาย
ครับ
จ้ะ เอาไปเนี่ย งานเอา
อ่ะ
อ้าวคุณแม่
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิมานคำพ่อค่ะ วิมานคำพ่อค่ะนามสกุลเดิมอวบอ้วนเด้อค่ะเด้อถ้าจะมีพี่น้องอยู่นี่บนจิเครียด อันแสดงเป็นอันป้าดาค่ะ เป็นตัวอิจฉาด้วยค่ะได้จะสร้างด้วยค่ะมันอิจฉาอิจฉามากเลยเบ๊ป่าเบ๊สุด ค่ะค่ะ
นี่แหละสำคัญนี่แหละอยากคู่อยากเห็นว่าพี่น้องอีสานบ้านเฮาเป็นที่ไหนต้องไปเบิ่งและเอาต่อเลยนะ
เชิญครับ
ครับผมสมุทรพันกุณารับบทเป็นเสี่ยงพินนะครับแก่งลักไก่นะครับ
ครับ อ่ะต่อเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมเอกกรกิจและจ่อยครับรับบทเป็นอาร์ตเซียวบักท้องคำครับผม
ครับเบิ่มแฟน เบิ่มใช่รัฐครับรับบทเป็นแฟนตาครับ ต่อต่อทั้งหมดเลยนะครับต่อเลยนะครับ
ครับผมรับรับบทเป็นเจ้าของครับรับกองศิลป์ครับ
โอ้นะครับอ่ะแล้วต่อเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ศิลปินท็อปไลน์ในมอนน้องไม้มุ้งชุมแพนะคะ รับบทเป็นแม่แก้วนะคะแม่แก้วเป็นแม่ของ น้องเพชรนะคะ
แม่แก้วครับ
อ่ะต่อเลยนะครับ
สวัสดีค่ะเบญจาค่ะรับบทเป็นน้องกระถินค่ะเบรกจักรยานค่ะ
นี่ผมจะบอกอะไรให้นะต้องไปตามให้ได้นี่คนที่เสียงดีที่สุดในเรื่องลองดูว่าเสียงดีแบบไหนต้องไปชมว่าเสียงดีจังไหน
เดี๋ยวได้ชมครับเดี๋ยวได้ชมครับ
เดี๋ยวได้รู้
คนต่อไปครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะหนูดีค่ะรับบทเป็นแปลงลำค่ะมาไอ้น้องไปส่ง
จ้า อีกหนึ่งท่านครับ
สวัสดีครับผมท่องบ้านครับรับบทเป็นบักบ้านเด็กเทพครับผม
บักบาทนะครับ
อ่าครับทางด้านนี้นะครับคุณพ่อดาวบ้านดอน
ครับ ผม ดาวบ้านดอนครับ <laughs> ย่านพี่น้องโมหูจักโอ้จังว่าเท่าแล้วย่านเพิ่นจำบ่ได้ครับ ผม กะ มีโอกาสได้ไปเล่นน้ำมูครับ อืม แสดงเป็นตัวง่ายๆ <laughs> เป็นตัวฟอนใส่แค้น ครับเออขอให้หนังเรื่องนี้รวยลอยล้านเด้อ
นี่ได้พอดาว
ครับ
ครับก็ สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ อย่าลืมไปดูกันเยอะๆครับผมเราคนไทยอุดหนุนหนังไทยด้วยกันครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ขอบคุณนะครับครับคำพูดสั้นๆ แต่มันมีความหมายและมีใจความมากๆ
ครับผม หนังในความทรงจำของแต่ละคนเนี่ย มีบกี่เรื่องหรอกครับพี่น้อง ผมอิดพงล่างนะครับ มีเรื่องนี้แหละครับผู้บ่าวไทบ้านอีสานอินดี้มาตั้งแต่สิบปีที่แล้ว เป็นหนังในดวงใจ เป็นหนังในดวงใจมือนี่สิ้นสุดการล่อค่อยครับพี่น้องครับสิบปีผ่านมาหนังเรื่องนี้ มาเป็นในภาคนี้อวสานอินดี้ผมบอกว่า ผมมีโอกาสได้เยี่ยมแย่เบิ้งนะครับ ผมได้ไปเบิ้งหนังตอนก่อนที่เขามาฉายในโลกแล้วมันที่มีตอน final ผมบอกว่าหนังเรื่องนี้ครับ production บ่อายหนังต่างประเทศ เพราะฉะนั้นคนอีสานเอาเฮ็ดได้พี่น้องสุดๆให้ทีมงานนะครับพี่น้องครับ
ยอดเลยครับ
ถ่ายแบบนี้น้อยก่อนเจอกันแต่ใน เฟซบุ๊ก ได้มาออกช่องออกช่องพี่หน่อย ตัวจริงตัวเป็นๆ แซ่บไหมลง แซ่บไหม วิดีโอค่ะแม่
ไทยบ้านอวสานอินดี้ วันนี้รอบสื่อมวลชนนะครับ และจะฉายพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงพรุ่งนี้ทีมงานนักแสดงผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างจะเดินทางไปแถลงข่าวรอบสื่อมวลชนเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็น
เป็นวิดีโอค่ะ